สวัสดีครับพี่น้องสุภูสุคน คลิปนี้แนวทางฮานอยนะครับแนวทางฮานอย ประจำงวดวันที่มื้อนี้วันที่5เนาะ5 เมษายน 2566 นะครับ ก็ หมู่ว่านนี่รูดวิ่ง 8 ผมมาเกือบทุกหน่วยเลยนะนี่ นะครับ บ่มาแตะน้อยปกตินะ <laughs> น้อยน้อยยังก็น้อยเฉพาะกิจกับ 8 อยู่หลักร้อยนะก็วิ่งก็ได้อยู่นะ8 2 2เนาะ2 2กับเขาอยู่นะเมื่อวานนะครับ ตัวเด่นเนาะผมเห็น2กับ 8 นะครับ ส่วนพิเศษนี่ 8 7 บน 5 8 ล่างนะครับ ส่วน VIP เนาะ8 1 ล่างนะครับ มาสามน้อยเลยนะแล้วมีน้อยเอียงอีกน้อยกาชาดกับมี8อยู่นะจำบ่ได้ว่า8หยังนะ มื้อนี้ครับผม 32109 เลขวิน 32109 หาโตคือเก่า ถ้าผู้ใดบ่ถนัดในการฟังคลิปนะครับ ก็ผมสิทิมแคปชั่นด้านบนเขียนเลขวิน เลขเด่นเลขวิ่ง เลขรูดนะครับ ไว้ด้านบนแคปชั่นครับ กดคลิกที่เพิ่มเติมเข้ามาเพิ่มเติมนะมันก็สิรายละเอียดก็สิมีตรงนั้นครับนะสามารถเข้าไปเบิ่งรายละเอียดบนแคปชั่นด้านบนครับผมสำหรับ เพจ Facebook นะครับสำหรับ YouTube อยู่ใต้คลิปนะครับเด้อ 32109 ตัวเด่นนะครับ ผมให้เลข 3 กับเลข9ตัดสิรูด รูดวิ่ง9ครับผม ถ้า 3 ตัวเน้นๆ3 9 93 นั่นแหละ 39 93นั่นตัวกลับกันนะครับ1แล้วนะ อันที่2นะครับ อันที่2 90 นะครับ แล้วก็ 30 93 90 30 นี่คือ 2 ตัวเน้นๆครับ ส่วน3ตัวเน้นๆให้ไป 3 ชุดเด้อ329 309 319 ยึดเลข9กับเลข 3 เป็นหลักนะครับ ส่วน 2 ตัวเด่นนะครับ ผมก็เสียเอา 2 ตัวเด่นก็คือเลข 3 กับเลข 9 ไปวิ่งกับเลขวิ่น5ตัวนั่นแหละนะครับก็สิมี 3 3 3 2 3 1 3 0 3 9 9 3 9 2 9 0 9 1 9 9 นะครับก็สิเป็น10ชุดเนาะถ้าพูดได้มากหน่อยๆนะก็เอาตัวเน้นๆนะเด้อนะครับ ก็สิมี <laughs> บางท่านบางคนเนาะ ให้หลายแท้นะครับ ซื้อนำบ่ได้ดอกก็ท่าน ตัวเน้นๆครับ ตัวเน้นๆ2ตัวเน้นๆ3ตัวเน้นๆมันบ่หลายดอกนะครับถ้าผู้ใดอยากเพิ่มความเป็นไปได้ค่อยไปเอาตัวเด่น2ตัวเด่น3ตัวเด่นนะครับค่อยไปเอาชุดเต็มนะครับ อ่านบนคอมเมนต์เด้ออ่านบนแคปชั่นนะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากสนับสนุนการหาข้อมูลก็ อยู่บนแคปชั่นกับอยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสามารถ สนับสนุนการหาข้อมูลกิตติ คนคำนวณได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ